ยังลูก หึ ฉันว่านอนหมีพื้นมันเย็นบ่นี่นั่นไหน ไปเข้าไปนอนในพี่ไปไป เอะ เอ้ยมดอุ้มแน่ว่าสิ ว่าอะไรไหม อุ้ม ชิอุ้มน้องบ่ จะเห็ดจังจะน้องนะ ฮะ อุ้มเอาอุ้มกันอุ้มกันอุ้มไป เพื่อนเถ่าไปอุ้มเอา อุ้มเอาเออย่อขึ้นอู้ เอาอุ้ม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 กันอุ้มกันได้ไหม <laughs> เอาอุ้มได้ไหม บูอุ้มเลย เศร้าเลย มาอุ้มน้องไปไว้ ไปไว้ <laughs> เอาอุ้มนะแม่น้องนะ โผล่ทั้งกันทั้งน้องโผล่ โผล่ เอ็ม โอ้ยโอ้ย อันนี้ก็พอเต้นพอนี่ อ่าเฮ็ดใช่น้องอย่าเฮ็ดใช่น้อง เอาเอาถึกน้อง แอนเด้เด้ถึกน้องนะลูกดีดีถึกน้อง เอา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  เอ็ม ดี ดีอย่ายันประตูลูก หัวควันเอ้ยยันประตูแล้วหัวควันเลย เฮ้ย ตีตีตีกันดิ ตีก้นได้ดีไหมไหม อย่าเห็ดใส่น้องอย่าเห็ดใส่น้อง อย่าเห็ดใส่น้อง หยอกน้อง อ่านักกันเนียมน้องพ่อนักกันเนียมน้องพ่อนะ เซ็ต เซ็ตอย่าตีนะ ตีนะถึกน้องนะ เอาดีอย่าเห็ดใส่น้องลูก อย่ายันน้องไหนอย่าบอกว่าไหม อันน้อง คิดว่าหยอก อ๋อดียับออกมา <laughs> เช็ดเช็ดเช็ดอย่าญาติกันเด้อ เอ้ย อย่าตีกันเด้ออย่าเอาฟาดกันเด้อ เช็ดเช็ดเช็ด <laughs> เอดีเอดีเนี่ยมาดูลูกดีเอ้ยเช็ด เช็ดถึม <laughs> ฮะเอาเช็ดเช็ดมันโคมกันแล้วเอาเอาเห็นนั่นไปเลยเอาเอาจะเห็นชนะด้วยนะเอาเอาอย่ายุ่งกันนะ เอ๊ะเห็ดอีหยังใส่กันเห็ดอีหยังใส่กันฮะฮะฮะเห็ดอีหยังใส่กันฮะฮะพากันเห็ดหยังใส่กันน่ะนี่โกงกันแล้วเอาเอาเอาอย่ายันกันเด้ออย่ายันกันเด้อ <laughs> เจมดินแห้งเถอะลูกเอาดิโอ้ยโอ้ยดินนำกันเด้ออย่าอย่าญาติกันเด้อไฟญาติหมู่นะเออเออเอ็มญาติบ่ลูกตื่นแต่ดึกป่านนี้ยังบ่นอนอยู่เลินอนละ